สวัสดีครับมื้อนี้พามาชม สมเด็จ โครงการช่วยชาติหลวงตามหาบัวครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายนะครับสวยๆครับ อันนี้เขาจะเอิ้นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเป็น โครงการช่วยชาติหลวงตามหาบัวปีสี่สี่ห้าสี่หกนี่นะครับ ปี สี่ห้านะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเขียน โครงการช่วยชาติมอบทองคำวังบางขุนพรหม หกสิบปีทปท สิบธันวาคม สองห้าสี่ห้านะครับ เป็น สมเด็จผสม ชิ้นส่วนบางขุนพรหมพรหมนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายครับ พิมพ์เส้นด้าย จะมีมาให้ชมให้ชมกันนะครับหลายองค์ครับ เป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลยครับพิมพ์เดียวกันหมดเลยเนาะครับ โครงการช่วยชาติ หลวงตามหาบัวนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พามาชม <laughs> เบิ่งไปกันไล่ไปนะครับ ไล่ไปไล่ไป นะครับ เหรียญสภาพโอนองค์สภาพสวยงามครับ สวยๆนะครับโครงการช่วยชาติ มอบทองคำ สวยทุกองค์ครับสวยทุกองค์ สวยทุกองค์เลยนะครับ สวยทุกองค์ สมเด็จโครงการช่วยชาตินะครับ วัดป่าบ้านตาดนะครับหลวงตามหาบัวออกวัดป่าบ้านตาดครับ พิมพ์เส้นด้ายเพิ่นว่ามีแต่ได้กับได้ครับ เฮ็ดหยังก็มีแต่ได้แต่ได้อยู่เพิ่นว่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สุกแล้วอาหารลาวเฮ็ดหยัง
โอ้